เจริญธรรมสำนึกดีครับ พบกับบอกเล่าข่าวบวรศาลีอโศกนะครับ
ข่าวบวรศาลีอโศก มีกิจกรรมการเคลื่อนไหวประจำสัปดาห์ ดังนี้ เมื่อวันที่ 28 และ 29 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 ท่านสมณะ ชาวชุมชนสาลีอโศก ร่วมกับอาจั่ว ทศพร วันดี ญาติธรรมชาวอำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานี จัดขบวนการกลุ่มหว่านข้าวนาปี โดยมีท่านสมณะลือคมธรรมกิติโก ได้มาเป็นประธานในการหว่านข้าวในครั้งนี้ พันธุ์ข้าวที่ได้หว่านในครั้งนี้ นอกจากไว้กินเองในชุมชนแล้ว ตั้งใจจะเก็บไว้ทำพันธุ์ส่วนหนึ่งด้วย มีข้าวพันธุ์หลากสี หว่านบนเนื้อที่2งาน ข้าวพันธุ์กข43 น้ำตาลน้อย หว่านบนเนื้อที่1ไร่ ข้าวพันธุ์หอมมะลิ105 หว่านบนเนื้อที่13ไร่ พ่อครูกล่าวไว้ว่า ข้าวไม่ใช่สินค้า ข้าวคืออาหารที่ต้องแบ่งปัน
ค่ะ วันนี้ได้มาช่วยเขาหว่านข้าวนะคะ ที่ ทุ่งนานะคะ ก็ข้าวพันธุ์หอมมะลิค่ะ ค่ะดิฉันเองก็เป็นลูกชาวนาตั้งแต่เกิดแล้วค่ะ แต่ก็เลิกทำนาที่บ้านมาแล้วก็เลยมาอยู่วัดก็เลยวันนี้มาช่วยเขาก็ภูมิใจค่ะ ที่มาช่วยเขาหว่านข้าวค่ะ
ข้าวนี่เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ของมนุษย์นะคะ เราก็เลยมาร่วมแรงร่วมใจกันมาทำหว่านข้าววันนี้ รู้สึกว่าอบอุ่นพี่น้องหลายคนค่ะช่วยกันหว่าน อย่างนี้แหละชุมชนเราถึงจะเจริญทำอะไรก็ร่วมมือร่วมใจกันทำ
ลูกๆชาวบวรศาลีอโศก น้อมรับคำพ่อ จึงรวมพลจัดขบวนการกลุ่ม ร่วมกันปลูกข้าว มาเป็นชาวนาไร้สารพิษ พึ่งตนเอง แบ่งปันผู้อื่น เป็นสาธารณโภคี เป็นคนจนสุขสำราญเบิกบานใจ วันอาทิตย์ที่ 29 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 อาจารย์หมอกานดา ศักดิ์ศรชัย และครอบครัวได้เดินทางมาจากจังหวัดอุตรดิตถ์ เพื่อเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหาร แด่ท่านสมณะ และเผื่อแผ่ถึงชาวชุมชนบวรศาลีอโศก เป็นการทำกุศลเนื่องในวันคล้ายวันเกิดปีที่ 73 ของอาจารย์หมอกานดา ในโอกาสนี้
มันแก้ไขสถานการณ์ช่วงระยะยาวมันไม่
ท่านสมณะลือคม เมตตาเทศก่อนฉัน
อะไรอะมันไม่ได้เป็นอะไรที่จบใน
ทำให้ได้ปัญญาสำหรับใช้ดำเนินชีวิต
วันเดียวหรือว่าจบในแค่
เพื่อให้มีชีวิตที่เรียบง่าย
ครั้งเดียวหนเดียวแต่ในการ จบในแต่ละครั้งแต่ละครั้ง
มีเพียงพออยู่พอกิน
มันก็ได้
พ้นจากความโลภ โกรธ หลง และมีความสุขสงบในที่สุด วันจันทร์ที่ 30 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 อารุ่ง ทูลจินดา ญาติธรรมชาวอำเภอดงเจริญ จังหวัดพิจิตร ขออาสาช่วยซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าฟรีให้แก่ชาวชุมชน ชาวชุมชนจึงได้นำเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆมารับการซ่อม ส่วนใหญ่จะเป็นพัดลมตั้งพื้น วันอังคารที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2565 หมอตู่ ศรายุทธ พูนพิน เดินทางจากจังหวัดพิษณุโลก เพื่อมาร่วมงานอโศกรำลึกที่จะมีขึ้นในวันที่ 5-9 มิถุนายนนี้ ได้นำต้นไม้ผล มีทุเรียน ฝรั่ง มะพร้าว และทับทิม มาให้ทางชุมชน เพื่อปลูกไว้เก็บกินยามเติบใหญ่ หมู่เราชาวอโศก ทั้งชาวชุมชน ทั้งญาติธรรม มีความรักกัน ระลึกถึงกัน เมตตากัน แบ่งปันกัน ตามหลักสาราณียธรรม 6 ความคุ้นเคยเป็นญาติอย่างยิ่ง เจริญธรรมค่ะ